สวัสดีครับ พับกบอุ้ยพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำสำหรับวันจันทร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ทองคำนะครับถึงเป้าหมายนะครับที่ผมบอกไว้ในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โซน สองแปดหนึ่งศูนย์ ถึง สองแปดหนึ่งห้า ราคาถึงปุ๊บนะครับ ปรับตัวลดลงนะครับ มีปฏิกิริยานะครับ มี reaction ปุ๊บปั๊บโดยทันทีนะครับ วันนี้เรามาติดตามกันต่อนะครับ ว่าต้นสัปดาห์หน้านะครับ ในวันจันทร์โอกาสการเคลื่อนที่เป็นยังไงนะครับ การวิเคราะห์ราคาทองคำของเรานะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนนะครับ โบรกเกอร์ ไอ เอ็กซ์ โบรกเกอร์มาตรฐานสากลนะครับ ภายใต้ เอฟ เอส ซี เอ เอฟ เอส ซี รวมถึง เอ ซิส นะครับ มาตรฐานระดับโลกนะครับ ให้ความปลอดภัยของลูกค้าเป็นความสำคัญอันดับแรกของโบรกเกอร์นะครับ แล้วก็ยังมีนะครับต้นทุนที่ต่ำที่สุดนะครับ spread เริ่มต้น ศูนย์จุดศูนย์ pip นะครับ เรามาตามดูนะครับ เรามาตามดูกันต่อว่าโอกาสการเคลื่อนที่นะครับ พฤติกรรมราคาทองคำเนี่ยมันจะไปยังไงนะครับ เราดูในกรอบเวลารายวันเลยนะครับกรอบเวลารายวันนะครับ ณ ตอนนี้เป็นยังไงนะครับ ผมได้โครงสร้างนะครับ การเคลื่อนที่ใหม่นะครับ เราซูมเอาออกมานิดนึงนะครับ อาจจะย้อนไปดูกรอบเวลารายสัปดาห์เลยก็ได้นะครับ กรอบเวลาสัปดาห์นะครับ เราเคยมีโครงสร้างแนวต้านอยู่ประมาณนี้นะครับ เห็นการ breakout ในช่วงนี้นะครับ ตอนนี้เราเห็นแล้วนะครับว่าไอ้จุดสูงสุดเดิมนะครับ ซึ่ง all time high ตลอดกาลประมาณ สองเจ็ดเก้าสาม เนี่ยนะครับ ตอนนี้เขามีโครงสร้างที่มัน reflect นะครับ หรือว่ามีผลกระทบนะครับ ต่อเนื่องมาถึงแท่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เดิมเนี่ยนะครับ จุด high สุดนะครับ จุดติ่งนะครับ จุดสุดยอดเลยเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันปิดยังไงนะครับ ปิดนี่อยู่ในโครงสร้างของกรอบแนวต้านนะครับ ราคาไม่สามารถปิดได้ หมายความว่ายังไงนะครับ ผมดูแล้วนะครับ สัปดาห์หน้ามีโอกาสที่จะปิดอยู่ในโครงสร้างนี้นะครับ มันอาจจะมีสะบัดมีไส้เทียนเกินนะครับ แนวต้านเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ แต่ว่ามีแนวโน้มนะครับที่อาจจะเป็นแท่ง indecision bar ก็คือมีไส้เทียนข้างล่างข้างบนนะครับ แล้วก็หรืออาจจะเป็นแท่ง bearish กลับลงมาก็ได้นะครับ สัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับน่าสนใจเลยนะครับ เพราะว่ามันกำลังอยู่ในโครงสร้าง bearish divergence ที่ผมเคยพูดถึงนะครับ แต่ต้องไม่ลืมนะครับกับเวลาสัปดาห์เนี่ยมันอาจจะมีไส้เทียนสะบัดขึ้นไปได้นะครับ แต่ผมคาดการณ์นะครับ สัปดาห์หน้าเนี่ยมีแนวโน้มที่จะปิดอยู่ในกรอบแนวต้านตรงนี้นะครับ กรอบแนวต้านเขาอยู่ประมาณ สองแปดศูนย์ห้า โดยประมาณนะครับ ทีนี้เนี่ยเราต้องไปติดตามดูในกรอบเวลาที่เล็กลงนะครับ กรอบเวลารายวันนะครับ ตอนนี้เป็นยังไง แท่งวันศุกร์นะครับ แท่งวันศุกร์เนี่ยก็ปิดเป็นลักษณะของอะไรนะครับ เราเรียกว่า bearish pin bar นะครับ นี่คือ bearish pin bar นะครับ เพิ่งเป็นสัญญาณอันนึงแล้วนะครับ เริ่มต้นแล้วนะครับ มันเริ่มออกอาการ J แล้วนะครับ มีไส้เทียนอยู่นิดเดียวนะครับ ราคาเปิด สองเจ็ดเก้าสี่ ราคาปิด สองเจ็ดเก้าเจ็ด ปิดบวกขึ้นมา สาม เหรียญนะครับ แต่ว่าตัวไส้เทียนค่อนข้างยาวนะครับ ตอนนี้ราคามา test ตัว weekly upper band นะครับ ประมาณ สองแปดหนึ่งแปด ที่ผมพูดถึงนะครับ แต่ว่าโดยรวมในกรอบเวลารายวันเนี่ยเขาอยู่ในโครงสร้างขาขึ้นนะครับ จุดสำคัญก็คือเกิดการ break out กลัวกรอบแนวต้านนะครับ ประมาณ สองเจ็ดหกห้า ขึ้นมาได้นะครับ ก็ยังอยู่ในโครงสร้างนะครับ อยู่ภายใต้เส้นแนวต้านสีน้ำเงินตรงนี้อยู่นะครับ ดูในโครงสร้างอื่นนะครับ ตัวแนวรับอยู่ประมาณ สองเจ็ดสองสอง นะครับ แถว Daily Middle Band แถวๆนี้นะครับ แล้วก็ตัวเส้น อี เอ็ม เอ เนี่ยก็อยู่ในทรงขาขึ้นนะครับ เทรดสูงกว่า อี เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับ ตอนนี้ยังไงต่อนะครับ ในโครงสร้างรายวันนะครับ ก็เข้าสู่โซนที่เป็น Overbought นะครับ แต่ว่า เริ่มมีสัญญาณนะครับ ต้องบอกว่าเริ่มมีสัญญาณตรงนี้นะครับ เราดูต่อในกรอบเวลา สี่ ชั่วโมงนะครับกรอบเวลา สี่ ชั่วโมงนะครับ เมื่อวานบอกว่านะครับ ถ้าย่อมานะครับ buy ต่อนะครับ ให้มันมอง target ไปไว้ประมาณ สองแปดหนึ่งศูนย์ ถึง สองแปดหนึ่งห้า ซึ่งเป็นตัวจุดหรือว่าโซนที่ผมบอกว่าราคามีแนวโน้มที่จะย่อเพราะว่ามีโครงสร้างของ Channel ขาขึ้นอยู่นะครับ Channel ขาขึ้นเนี่ยเราก็จะยึดตรงนี้นะครับเป็น base นะครับเป็นจุด Swing High ที่เราใช้ reference หรือว่าอ้างอิง ซึ่งยังไงนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับก็ตามนั้นนะครับ พอเราได้จุดอ้างอิงปุ๊บนะครับ ในแท่งของช่วง ประมาณสามทุ่มนะครับ ราคาขึ้นไปพอดีนะครับ ขึ้นไปปุ๊บแล้วก็แท่งถัดมาก่อนตลาดปิดก็ปรับย่อนะครับ ตอนนี้ ในกรอบ ซี เอช นะครับ ดูโครงสร้างลักษณะ ราคาเริ่มมี reaction ต่อโครงสร้างของแนวต้านนะครับ แต่ว่าในโครงสร้างของราคาเนี่ยยังอยู่ในลักษณะของการสร้าง high ยก low นะครับ สร้าง high ยก low นะครับ สร้าง high ตัวนี้อาจจะเป็นยก low วันจันทร์นะครับ วันจันทร์เนี่ย ตัวแนวรับเนาะก็จะอยู่ประมาณ สองเจ็ดเจ็ดเจ็ด โดยประมาณนะครับ ตัว middle band ของกรอบเวลา สี่ เอช นะครับ สูงกว่านั้นนะครับ อาจจะมีตัวเส้น อี เอ็ม เอ ผมมองนะครับในจุดที่น่าสนใจนะครับสำหรับการ long หรือว่าการ short ก็ดี เราต้องไปดูในกรอบเวลาราย หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ กรอบเวลาใน หนึ่ง ชั่วโมงนะ ตรงนี้ ราคาต้องบอกว่าในกรอบเวลา สี่ เอช เนี่ยเข้ามาถึงตัว Fibo นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดแปด ตรงนี้นะครับ สองแปดหนึ่งสี่ โดยประมาณนะครับ ซึ่งยึดจาก swing high นี้กับ swing low นี้แล้วมันก็ extend ขึ้นมานะครับ แนวถัดไปถ้าเขายังสามารถเบรกแนวต้านได้เรื่อยๆ เขามีโอกาสขึ้นไป Fibo สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สองหก เอ่อ สองแปดหกแปด นะครับ ทีนี้เราดูนะครับในชุดสวิงล่าสุดของกรอบเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็ swing high นี้ swing low นี้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้เห็นว่าราคาเนี่ยเข้ามาใกล้เคียง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดแปด แล้วนะครับ ในเลเวลถัดไปนะครับ ถ้าเขาขยับนะครับยังได้โมเมนตัมอยู่เนี่ยเขาก็จะได้ไปถึงประมาณนี้นะครับ ประมาณ สองแปดสี่ศูนย์ นะครับ ตรงนี้จะเป็นอาจจะบอกว่า milestone ถัดไปนะครับ ถ้าราคาเบรกโครงสร้างหรือว่าแนวประมาณ สองแปดหนึ่งห้า ขึ้นไปได้นะครับ แนวแนวที่ราคาน่าจะไต่ขึ้นไปต่อก็ประมาณ สองแปดสี่ศูนย์ โดยรวมนะครับกรอบ หนึ่ง เอช ตอนนี้เริ่มทำตัวหรือว่าเริ่มปรับย่อลงตามโครงสร้าง bearish divergence นะครับที่มันเกิดขึ้นนะครับสอง swing high เนี้ยเมื่อวานเนาะเราช่วงไลฟ์เนี่ยเราอยู่ประมาณนี้นะครับที่บอกว่าราคามันติดแนวต้านเส้นสีแดงอยู่นะครับ มันก็หลอกๆนิดนึงนะครับว่ามันจะลงเกิดช่วงนี้นะครับที่ขึ้นชนขึ้นชนขึ้นชนแล้วก็ย่อนิดเดียวนะครับไม่เสียโลนะครับแล้วก็ดีขึ้นไปต่อในช่วงประมาณสักหกโมงนะครับถึงนะครับที่ผมบอกไว้นะครับถึงแม้มันจะเกิด bearish divergence ตรงนี้แต่ อย่าเลยนะครับเพราะว่าผมมองว่ามันถึงแน่ๆนะครับสองแปดหนึ่งห้า สูงกว่าสองแปดหนึ่งศูนย์นะครับซึ่งมันก็ขึ้นไปจริงๆนะครับเมื่อวานขึ้นไปทำไฮที่ประมาณสองแปด หนึ่งเจ็ดนะครับสองแปดหนึ่งเจ็ดแล้วก็ถึงโซนที่คาดหมายนะครับแล้วก็ปรับย่อลงมาตอนนี้กลับมาอยู่ในชุดนะครับหรือว่าอยู่ในกรอบสีแดงอีกแล้วนะครับตรงนี้นะครับเดิมกดราคาลงกดราคาลงกดราคาลง แล้วก็สุดท้ายปิดนะครับอยู่ในเส้นสีแดงเพราะฉะนั้นไอ้ช่วงที่มันทะลุขึ้นไปนะครับนี่คือการ fake อย่างหนึ่งนะครับ fake หรือว่า เบรกหลอกนะครับเบรกหลอกเพื่อกลับไปกินนะครับ stop loss อะไรแล้วแต่ดูลักษณะนะครับดูทรงโดยรวมนะครับผมมองโครงสร้างเนี่ย วันจันทร์เนี่ยมันน่าจะนะครับน่าจะกลับมาอยู่ใน ลักษณะของกรอบประมาณนี้นะครับผม วาดคร่าวๆให้ดูก่อนครับมันน่าจะมาอยู่ในกรอบนี้นะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่ามันจะลงโดยทีเดียวนะครับลงสักทีเดียวเพราะว่าถ้าเราดู บี บี เนี่ยเราจะเห็นว่าราคามันอยู่แถวแถว middle band นะครับ upper band มันอยู่แถวแถวโซนสีฟ้าฟ้านะครับ พฤติกรรมราคาที่น่าจะเกิดนะครับหรือว่าเป็นไปได้ของวันจันทร์ก็คือราคาจะไต่ขึ้นโซนนี้นะครับแล้วก็เริ่มเคลื่อนที่ ประมาณนี้นะครับ นี่คืออันแรกที่มองไว้นะครับก็คืออาจจะขึ้นได้อีกนะครับถึงโซนอ่าเรียกเรียกว่าสองแปดสองศูนย์ดาวนะครับก็คือต่ำกว่าสองแปดสองศูนย์แล้วจะปรับย่อลงมาเรื่อยๆนะครับนั่นคืออ่าแนวแรกที่ผมมองนะครับนี่คือขึ้นแล้วก็ลงเรื่อยๆนะครับเบรกโครงสร้างตัว low นะครับมีการอ่าเรียกว่าทำลาย low แถวๆนี้ลงมานะครับนี่คือต้นสัปดาห์น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับหรือเคสที่สองนะราคาเนี่ยก็จะ ปรับตัวค่อยๆย่อลงมานะครับอาจจะลงมาทดสอบตัวแนวรับหรือว่าตัวตัวเส้น speed line ประมาณนั้นนะครับก็มีแนวโน้มที่จะปรับย่อนะครับวันจันทร์เนี่ยน่าจะย่อแน่ๆนะครับแล้วก็ยังอยู่ในทรงหรือว่าอยู่ในโครงสร้างของกรอบ รายเดือนนะครับซึ่งเราจะเห็นตัวมิติหรือว่า boundary กรอบการเคลื่อนที่ของมันใหม่นะครับ เริ่มนะครับเริ่มมีความเป็นไปได้ที่ราคาเนี่ยจะกลับตัวหรือว่า retracement กลับลงมาลึกๆนะครับจากปฏิกิริยาที่มันเกิดขึ้นในโซนสองแปดหนึ่งห้านะครับก็อย่าลืมนะครับบริหารความเสี่ยงให้ดีนะครับ ผมเทรดนะครับโดยใช้ MetaTrader ไฟว์ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มนะครับซึ่งเราสามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของ ไอ โอ เอ็กซ์ นะครับ MetaTrader ไฟว์ นะครับใช้กับการเทรดบน Desktop นะครับหรือว่าเราสามารถใช้กับ Mobile Application นะครับไม่ว่าเราดาวน์โหลดได้จาก Google Play แล้วก็ App Store นะครับเป็นแอปนะครับแอปกลางซึ่งเราสามารถเทรดได้ในทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ INOX นะครับจะมีแอปพลิเคชัน INOX ด้วยซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้จาก Google Play แล้วก็ App Store เช่นเดียวกันนะครับส่งคำสั่งซื้อรวดเร็วนะครับเทรดทองคำด้วย spread เพียงสี่เพียงเท่านั้นในบัญชีประเภท long นะครับ คู่เงินหลักนะครับ เจ็ด คู่นะครับ เอ ยู อี ยู จี ยู ยู เจ อะไรพวกนั้นนะครับ spread เริ่มต้น ศูนย์จุดศูนย์ เพียงเท่านั้นนะครับหนึ่ง หรือ สอง นะครับในบางโอกาสนะครับ ทีนี้นะครับเราสามารถเปิดบัญชีได้หลากหลายนะครับ Standard Standard Plus นะครับซึ่งเหมาะกับมือใหม่นะครับสำหรับผู้หาประสบการณ์นะครับอย่างยิ่งนะครับท่านสามารถคลิกที่ลิงก์อยู่ในแคปชั่นของคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำนี้ได้เลยนะครับ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ ไอ ยู เอ็กซ์ นะครับยังมีอะไรอีกนะครับเราสามารถเลือกเทรดอย่างมืออาชีพด้วยต้นทุนที่ต่ำที่สุดในตลาดนะครับเทรดสินทรัพย์กว่า สองร้อยห้าสิบ รายการบนแพลตฟอร์มนะครับหกหมวดนะครับมีอะไรบ้างโลหะมีค่าก็คือทองเงินนะครับคู่เงินต่างๆนะครับ Forex นะครับดัชนีนะครับ Index ดัชนีหุ้นนะครับดัชนีตลาดหลักทรัพย์นะครับคริปโตเคอเรนซีนะครับ Bitcoin Ethereum อะไรพวกนั้นนะครับรวมถึงพลังงานนะครับก็คือน้ำมันนะครับแก๊สธรรมชาติอะไรต่างๆพวกนั้นรวมถึงหุ้นต่างประเทศนะครับบริษัทดังๆทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็น Meta หรือว่า Google อะไรพวกนั้นนะครับเราสามารถเทรดได้เลยบนแพลตฟอร์มนะครับรวมทั้งหมดนะครับไว้ในที่เดียวนะครับ ไอ ยู เอ็กซ์ ยังมีอะไรอีกนะครับเปิดประสบการณ์การเทรดที่ไม่มีค่าธรรมเนียมไปกับ อาร์ ยู เอ็กซ์ นะครับ Zero Swap Fee นะครับลงทุนได้อย่างเหนือชั้นเพียงคลิกเดียวนะครับเป็นฟังก์ชันการใช้งานซึ่งมีอยู่บน ไอ ยู เอ็กซ์ App Trade เพียงเท่านั้นนะครับดาวน์โหลดได้เลยนะครับ Google Play และ App Store นะครับและท้ายสุดนะครับ Support ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีใครเหมือนนะครับท่านสามารถวางใจได้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับออนไลน์นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ Support จากทั่วทุกมุมโลกนะครับแล้วก็พบใหม่กับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Trade Review สนับสนุนโดย โบรกเกอร์ ไอ ยู เอ็กซ์ ในครั้งถัดไป สวัสดีครับ